สบายดีสบายดีและสวัสดีพี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้น้องโตเกียวกาสิไปแลกเงินบาทจำนวน หมื่น บาทเนาะว่าไปแลกเป็นเงินกีบจะได้เท่าใดพี่น้อง ก็คือฮู้แต่ว่าตอนนี้เรทเงินบาทขึ้นสูงแฮงกะน่าจะได้หลายเติบอยู่เนาะสิได้เท่าใดก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันอ่าเงินจำนวน หมื่น บาทนี้ก็เป็นเงินจากพี่โน้ตคนไทยเนาะที่เพิ่นอยู่ประเทศเกาหลีพี่น้อง ซึ่งว่าเพิ่นฝากเงินมาทำบุญอยู่ที่วัดบ้านน้องโตเกียวเนาะมื้อนี้กะน้องโตเกียวสิพาไปเบิ่งฮ้านเสื้อไหมอยู่ลาวเนาะที่ว่าฮ้านที่น้องโตเกียวไปซื้อเสื้อไหมนั่นเอง ก็คือมีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะคนถามมาว่าเสื้อที่น้องโตเกียวใส่หั้นเนาะใส่ไปงานดองหมู่เสื้อสีชมพูนะพี่น้อง ว่าน้องโตเกียวซื้อราคาเท่าใดเนาะแล้วก็ซื้ออยู่ไสมื้อนี้น้องโตเกียวก็สิพาไปเบิ่งพร้อมเลยมื้อนี้ นะนี่เนาะเงินหนึ่งหมื่นบาทเนาะสิมาแลกพี่น้องว่ามันจะได้เท่าไหร่เนาะเป็นเงินกีบตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแลกเปลี่ยนแล้ว ต่อคิว
ต่อแถวยาวเลย
ลง <laughs> สั่งก็สูงได้สำสำหรับให้ไผนั่งนะพี่น้อง
ลิ้นผู้เดียวเนาะ
ขนาดคนสูงยังขาวอยากเกิด ห้าแสนกีบเลยไหน
บ่ โอ้ เงินขึ้นสูงอีหลีเนาะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งนำกันว่าเราสิได้จักล้านพี่น้องเอ้ย
ก่อนจะออกจากร้านแลกเปลี่ยนทุกครั้ง เราต้องนับเงินของตนเองให้มันครบทุกบาททุกพันเนาะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปโดยที่บ่ได้นับ ทางร้านเพิ่นจะบ่รับผิดชอบถ้าบ่ครบเนาะ หนึ่งหมื่นบาทก็สิได้หลายเติบ ได้เป็นมัดเป็นมัดเลยพี่น้อง นับเนาะ นับต่อไป จิบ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 
สรุปแล้วเนาะก็คือหนึ่งหมื่นบาทแลกได้อยู่ที่ห้าล้านหนึ่งแสนกีบพี่น้องเบิ่งได้บักหลายๆเนาะป้าโตประวัติศาสตร์เลยเนาะตอนนี้ ก็คือสองพันบาทก็คือได้ล้านสิบพันแล้วเนาะอันนี้หมื่นหมื่นบาทก็ได้อีกห้าล้านแสนหนึ่งยอดเลย
หนึ่งพันบาท
ได้อยู่หนึ่งพันบาทแลกเป็นเงินกีบได้อยู่ที่ อ่าสามแสนสิบพันกีบเนาะตอนนี้
ห้าแสน
เออ เออห้าแสนสิบพันเนาะว่าผิด ป้าด
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเนาะพี่น้อง
แม่นเราจะพามาเบิ่งร้านเสื้อไหมและสิ้นไหมของคนลาวที่ว่าคนลาวมักใส่เนาะ ที่ว่าอ่าน้องโตเกียวเคยมาซื้อแล้วก็เอาเมื่อใส่ไปงานดอกหั้นแหละเนาะไปะ บัดนี้สิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งเลย เก็บไว้เนาะหลายๆ ตัวนี้
ฮอดแล้วเนาะพี่น้อง
นี่นะ
โอ้ งามขนาดเลย
เป็นขันใส่บาตรเนาะป้าเป็นสีทองข้างในแบบนี้ สีแดงๆราคาเท่าไหร่นี่
สุดหนึ่งหาแสน
จุดหนึ่งห้าแสนกีบเนาะ
เป็นแบบนี้
โอ
พันพันปลายกว่าบาทเกือบสองพันเนาะคันสิไหลเป็นเงิน
้
โอ้ยใบหนึ่งก็หาแสนแล้วสาวเงินบาทนั่น
บาท ห้าแสนสิบแล้ว
แม่นนะนั่น
เข้าไปแลกมากินตัวนี้ได้ค่ะ
ป้าหาแสนสิบเลยนะเมื่อเช้านี้หาแสนกับหาพัน
แม่ตัวนี้ตัวนี้ได้ค่ะ
บักหาแตกหาแสนเศร้าตัวนี้หนาเศร้าเจ็ด
ตัวนี้ห้าแสนซาวพอดีหนึ่งอ่าหนึ่งพันปลายเนาะปลายนิดๆ
แม่นตัวนี้แหละหนาเศร้าหาหนาหนากว้างๆออกมาเลยหนาเศร้าหาตัวนี้แหละแสน
ประมาณพันแล้วก็พันปลายกว่าบาทเนาะ คันสิไหลเป็นเงินบาทก็บ่แพงถ้าไหลเป็นเงินกีบก็คือแพง
อ๋อมีแต่ตัวงาม
นี่สิ จะผืนงามๆเนาะ ใส่ไปงานดองหรือว่าไปงานประเพณีต่างๆ
งานดองเนาะ สามารถมาตัดสุดอยู่นี่ได้เลย
พามาเบิ่งเนาะถ้าใครสนใจ ซี เอฟ
แบบนี้ลายไปไหนลูก
ลาดบันไดนี่
เฮาบ่แม่นคนขายเนาะ
เขาบ่เป็นคนขายเนาะคนถามเขา
อะไรเนาะ
โอ้แสนห้าเนาะคุณ
แสนห้าสิบพันกีบ
งามนะนี่ก็เสี่ยววะ
งามได้
เออแสนเจ็ดก็ได้เลยรู้ได้เบิ่งแสนเจ็ดเอาแสนเจ็ดสิบพันนึง เออสองหมื่นลดรุ่นไหนเลย
คือ
เอาแม่แม่รุ่นไหนเลย
คือเนาะ
แบบเป็นสิ่งที่แบบ พื้นบ้านพื้นบ้านอะนะตัวนี้นะ งามเนาะ
มาใหม่ได้ค่ะสิบฝ่าย
อุ้ยเป็นสินฝ่ายเนาะทุกคนตัวนี้
สินฝ่ายลาว
สินฝ่ายลาว งามเนาะ
ป๊าดโต คือนะคะ
เสื้อเด้เอ้ย
นี่แต่ตัวงามๆเนาะ
นี่ยกมาเบิ่งนี่เบิ่งไกลๆ มีหลายสีเนาะ ถ้าใครอยากได้ก็สามารถถามได้เนาะ นี่สีนี้ก็งาม แบบสินฝ่ายลาวๆเนาะ
อืม
ซื้อไปฝาก ฝากพ่อฝากแม่เนาะตัวนี้
พอใส่บ่ได้
พ่อใส่บ่ได้ แบบนี้ก็งามเนาะ งามไปคนละแบบ นี่
ตัวนี้ก็คือเพิ่นบ่ได้ตัดให้เลยเนาะพี่น้อง
ถ้าเราซื้อแล้วเราก็ต้องไปวัดแทกสัดส่วนแล้วก็ไปตัดเอาเนาะ
แม่น
สิ้นแบบน้องโตเกียวใส่นี้แบบนี้แหละ แต่ว่าคนละสีเนาะน้องโตเกียวซื้อไปแล้วเป็นสีนี้ สีนี้ นี่
ซึ่งว่าร้านตัดก็อยู่แถวตลาดนี่แหละ
เบิ่งในหุ่นเบิ่งในหุ่น
ป๊าดโต งามเลยนี่
เป็นสีม่วงเนาะงาม
ใส่ไปงานดอง ใส่ไปวัดวา ได้เบิดเลย
เสือเลยจ้ะเขาบอกเสืออะไร
ไปเบิ่งเสื้อใหม่เนาะ เบิ่งเบิ่งสิ้นไปแล้วไปเบิ่งเสื้อ อ้าสิเอาจักเส้นน้อ
เสือลูกไม้มันขายเย็นเนี่ยเสือ
เสียวจักเส้นอันนี้นะจัดไป
จัดไปจักบาท
โอ้ประมาณเส้นละสองสามบาทเนาะเส้นนี้
รวยแล้วมื้อนี้
รวยเลยอ่ะซื้อจากสิบเส้นรวยเลยแล้วก็ใส่ไปเลาะใส่ไปเลาะ
ซื้อจักสิบบาท บ่แพงเนาะอยู่นี่บาทละ บาทละแสนกีบ อันนี้ก็เสื้อเนาะพี่น้อง
เป็นเสื้อลายลูกไม้เนาะอันนี้งามเนี่ยอันนี้
นี
ทรง่วัยรุ่นเนาะตัวนี้ แต่ว่าเป็นลายลูกไม้
แม่นแล้ว งามเนาะ มีหลายสีให้เลือก หลายแบบให้เลือก
น้องเปิดทางใน
ตัวจะใส่ตัวนี้สีน้ำตาล
นี่ใส่เป็นเซตให้แล้ว
โอ้
เป็นเซตให้แล้วทั้งสิ้น
สนใจอันนี้เลยนี่สนใจอันนี้
ทั้งสิ้นทั้งอันแบบอันนี้เข้าเซตกันเลยเนาะ
แม่น
สื่อ
ถือว่าสีนี้
เมื่อเท่าไรเมื่อน่ะ
เหมาะขนาดเลย
สีนี้มันมันสิตกหนาออก
เหมาะเจาะเนาะ
นี่ แบบวัยรุ่นวัยรุ่นเนาะใส่ตัวนี้ เข้ากันเลย แบบโซแขน สีอะไรคือน้องเบิ่งเราเบิ่งเนาะลองแทสดูตัวนี้มีแหวนให้พร้อม
เออ ใส่ยามร้อนเนาะ
<laughs> เขาใส่ไปดองเขาใส่ยามฮ้อน มีหลายแบบหลายลายให้เลือกเลยเนาะนี่ทางหลุมก็สิมีแบบนี้อีก
อืม
สามารถใส่ไปงานดองงานประเพณีต่างๆได้เลย ใส่ได้ทุกที่เนาะยกเว้นใส่นอน มันบ่แม่นแนว
เอาไว้สิใส่นอน
<laughs> นี่หนุ่มอันนี้ก็งามเลยนี่เป็นลูกไม้สีเขียว
งามเนาะ
ใส่กับสิ่นเนาะงาม
นอกจากสิมี อั่น เสื้อซิ่นไหมแล้วเรายังมีเสื้อผ้าแฟชั่นที่นำเข้าจากไทยเนาะ
แมนมีแต่แบบงามๆเลย
เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย ไผสนใจก็มาเลาะได้ที่ตลาดเซโน
สีนี้งามเนาะ
งามอยู่
เป็นสีฟ้า
นี่นะสุดที่ให้ก็เอาไปใส่เนาะทุกคน พาได้ใส่
อันนี้คือตลาดเช้า
ได้ได้
ได้สุด
สิปิด
ตัวนี้งามยาวเลยสุด
สีเทางามเนาะ
ตัวนี้นะ คืออะไรนะ
ทางนี้อ่ะ มีทั้งเสื้อประดงเสื้อประดับเนาะ
เสื้อผู้ชายก็มีเดะ
ใส่
เดี๋ยวนี้
เออนี่นี่สำหรับใส่ไปงานดอกเนาะของผู้ชายเนาะ
เสื้อไหมผู้ชาย
เป็นสิ้นเออ เป็น เป็นเสื้อไหมแล้วก็เป็นแบบ อ่าเสื้อฝ้ายเนาะ สามารถใส่
ของผู้ชายก็มีเนาะ งามๆเลยใส่คู่กัน เราสิพาไปเบิ่งเสื้อผ้าแฟชั่น นำเข้าจากประเทศไทย นี่ ถือว่านำเข้าจากไทยเบิดเนาะพี่น้อง มีแต่ตัวงามๆเนาะ
สองสองร้อยก็แสนหนึ่งแหละ
เสื้อพิตตี้ลายเท่าไรเนี่ย
แสนสิบแสนเช้าแล้ว
อันนี้คือเสื้อซักยันต์ ตอนนี้เป็นตลาดเช้าเนาะ ซึ่งว่าคนก็สิเตรียมตัวไปตลาดแลง ส่วนแลงๆบ่ค่อยมีคน เพิ่นสิไปตลาดแลงเบิดแล้ว
ทางนี้ยังบ่ได้เบิ่ง
อยากได้หยังเบิ่งเอาโลดเด้อเพิ่นว่า อันเสื้อไปดองที่ใส่มื้อนั้นก็คือร้านนี้เนาะ
แม่น นี่นี่ตัวนี้ลายลูกไม้แต่ว่ามันทันสมัยดีได้แบบนี้ มันเป็นแบบ ทรงใหม่เนาะ
สีใดก็งาม ถ้า
ถ้าคนใส่งาม
มาเลือกเอาเลย อย่าลืมจ่ายเงินเพิ่นนำ
บ่แม่นเด้อเอาละนะเนาะ
แม่น
แต่อันนี้เป็นทรงแบบ
ร้าน
อายุประมาณสามสิบเนาะใส่
แม่นแล้ว
เบิ่ง
แล้วก็เพิ่นมีบ่อนตัดให้นำเนาะ ซื้อแล้วก็สามารถตัด
มีบ่อนตัดให้พร้อม เฮาสิมาเอาบูชาเอาดอกไม้เพื่อไปแต่งขันห้าถวายเงินเนาะพี่น้อง มามาเก็บเลยบัดนี้ คือหมุนหลายฮอบแท้
มาเอาบุญนำกันเนาะมื้อนี้
มาเอาบุญนำกันจ้า ตะวังหอบจ้า เอา
ทรงจุกค่ะ
ดอกสีเหลืองเจริญรุ่งเรืองเนาะพี่น้อง ว่าซาน
เออ อันนี้ดอกหยังอันนี้
ใส่
นี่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 
อืม สูงเนาะคือคืออะนะ
งามเนาะ
งามเนี่ย
งามงาม โตหยังเนาะนะ ทางหน้านะ ทางหน้า
ฮะ อุ้ยตายอุ้ยตายตายมา โอ้ย โกะ โอ้ยตกใจเบิดคิดว่างูซั่นดอก
หาคู่เนาะ
โอ้ยังอยู่เด้อเดี๋ยวเด้อมันกำลังเลยนะ
ขน้อยบูชาเอาอีกเด้อยาน้อยมาคุณบูเอาบุญกัน <laughs> พี่น้อง
โอบะ
ยาคนบอยบูชาเอาหมากชมพูอีกเนาะเฮาก็ว่าคิดอยู่พอดีว่าอยากบูชาอยู่
โดย เก็บดอกไม้มาแล้วก็เอามาล้างก่อนเนาะ แต่ว่าห้ามสลิด
สลิดคือ
สะเหล่า
สะบัด
สะบัด
หนึ่งหมื่นบาทได้ห้าล้านหนึ่งแสนเนาะพี่น้องน้องโตเกียวเว้าพิษเมื่อกี้นี้แล้วก็หนึ่งหมื่นสองพันบาทเนาะรวมทั้งเบิดเดี๋ยวเราสิอ่านรายชื่อให้ทางยาน้อยฟังเนาะแล้วก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังนำกันเลย ก็คือมีพี่โน้ตเนาะที่เพิ่นเป็นคนไทยอยู่ประเทศเกาหลีเพิ่นร่วมบริจาคทำบุญหนึ่งหมื่นบาทพี่น้องหรือว่า
อ่า
ห้าล้านหนึ่งแสนกีบเนาะแล้วก็ ท้าวไซยาเรืองกระจายจากประเทศไทยเนาะจำนวน หนึ่งพัน บาท แล้วก็ท้าวยงยุทธวงศาให้บ่ จำนวน หนึ่งพัน บาทเนาะเฮาก็
อ่า
นี่สิใส่รายชื่อในนี่เลยเนาะแล้วก็เอาเงินใส่นี่เลย
ห้าล้านหนึ่งแสนสองพันบาท ที่มือสิไปแลกนะมือเงินนะ บอกเงินขึ้นอีกนะ
อัน เปลี่ยนไปยังบ่ได้
ตัวให้ละสอง
เพราะว่าไป
พากันมาชิโน่บอกถึง
แลกแต่มื้อนั้นพู้นแหละย่า
เมื่อนี้เขาเอาเงินขึ้นอีกแล้ว
โดย
มันไม่ได้ไปแลก ศูนย์ ศูนย์ ไป มาขยะมังอธิษฐามิไปอ่า
ตอนนี้ก็ถวายเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง
นี่อันเอาอันนั้นเปลี่ยนในห้องมันจะเป็นปีพยานเนาะ
อันนี้ก็แม่นเฒ่าแก่แนวโฮมเนาะพี่น้องเป็นสักขีพยาน อันนี้ก็แม่นคือกัน
ทานาโสอุปกาปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานาปุชาตกตาอุลาลาภลัญจาภิกขุนามานุปทินังตุเมปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ เอามื้อนี้ก็ได้มีท้าวยงยุทธท่านยงยุทธเนาะวงศาโลถวายปัจจัยเพื่อสร้างศาลาการเปลี่ยนเนาะจำนวน หนึ่งพัน บาทสาธุท่านโนตได้ถวายปัจจัยเพื่อสร้างศาลาการเปลี่ยน หนึ่งหมื่น บาทนะสาธุท่านไสยาเรืองกระจาย ได้ถวายปัจจัยเพื่อสร้างศาลา การเปลี่ยนเนาะจำนวน หนึ่งพัน บาทเนาะรวมเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนาะก็ขอให้ทุกท่านเนาะจงมีอายุวนะสุขภาละนึกสิ่งใดในสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมปรารถนาสิ่งใดก็สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ตอนนี้เฮากาญาติเพื่อให้ได้บุญกุศลเนาะพี่น้องทั้งผู้ที่มาทำบุญแล้วก็ผู้ที่เป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องไปะเข้าทางในน้องโตเกียวยังบ่เห็นเนาะพี่น้องว่าต้นชมพู่อันออกหมากแบบนี้ค่ะนะแบบยังบ่เห็นบ่ได้ย่างมาเบิ่งเนาะลงมาวัดก็ได้
บ่เอาแต่สิเบิดแล้ว โดกกะลีปีนี้
คือที่เบิด
ได้ละสองทงใหญ่ก็จะเอานะ
สิ
ป
เรื่องนี้แห
เบิดแล้ว
าโต
ละ รวมแหละ
คักอีหลีพี่น้อง ต้นบ่สูงเนาะ
เดี๋ยวเราแหละนี่ มันกินได้บ่ได้
โดย
หวานได้ใส่ปุ๋ยแต่ตอนตอนปลูกพุ่นแหละ
โดย
การนั่งบริษัทเพราะว่าดินมันงามอยู่
อันบ่อนนี้สิเฮ็ดหยังย่า
เฮ็ดไดมุงได
โดย เฮ็ดแบบโซลาร์เซลล์บ่หรือว่าจั่งใด
อ๋อมันตก
แล้วก็เออชุดมุงชุดนอนนานี่แหละ
โอ้
แม่นละ
โดย นี่จั่วเนาะพี่น้อง เอาขึ้นไปบูชาเนาะ บูชาแล้วก็เป็นที่เสร็จสิ้นแล้วเราก็สิเมือ
เออ มันอยู่ในหมดแล้วต้องไปในเศร้ามาใช่มั้ย
อิหยัง
ไปไปไปซื้อ คุ้มค่าซื้อหกสิบห้าพันได้โอ้ยกิน หกคนยังบ่เบิดก็ซื้อมา
อะหยังย่า
เพิ่นซื้ออันไส้หมู
ที่ใส่ซื้อใส่หมูใหญ่มาให้แล้วหางหมูหมู
โอ้ โดย โอ้
มาเออ มันข้าก็กินชิ้นโลนึงอีก กินหลายอย่างหกคนกินบ่เบิดหมดนะฮะเขาเติมกินสำเร็จแล้ว
แม่
ลงเปิดพัดลมบัดนี้ฮ้อน
ปิ้งปิ้งให้แก้วขิงนะแซ่บแล้ว
โดยผู้นี้เพิ่นมักกินหูหมูเนาะ
เมื่อที่ซื้อมาให้เด้อ
โดย
เดี๋ยวเป็นกำลังใจ
บูชาเรียบร้อยเนาะ
ตาเรียบร้อยพี่น้องยังเต็มถุง
เรียบร้อย
มักกินหมักชมพูเนาะพี่น้อง
เออบ่บอกเนาะ
นอนนอนกลางพุงกินบัดนี้
เมื่อนั้นก็ไอซิโนอยู่เก่งแห่ก็จะเอาถุงหนึ่งง่ายกว่านี้เลย
โดย
โดย
เราเพื่อเอาไปให้ไม่ออกออกในเครื่องถุงเลย
โดย
เออ
เป็นดกอีหลี
มันจากกันพูดเก็บไปให้เด้
แม่ว่าก็มักเนาะมักชมพูก็เลยว่าสิหามาปลูกหลายๆพี่น้อง
เออ ปีหน้าปีหน้าปะ
โดย
ปีหน้าจะไป
สิไปหาต้นไม้มาปลูกอยู่ย่าเอ้ย
มื้อนี้ก็ได้เนาะว่าสิไป
ไปมุกคุณก็ได้มุกคุณก็คือ
ยัง <laughs> มันแบบขนส่งลำบาก
ไทยคุณ
คันเรามีรถพอไคแหน่
น้องโตเกียวกับน้องน้อยสิร่วมทำบุญซื้อดินวัดเนาะพี่น้อง ดินวัดก็แม่นอยู่ที่อัน อยู่บ้านไชยเพชรเนาะ ร่วมทำบุญซื้อดินวัดแมตรละเจ็ดสิบสี่พันกีบเฮาก็ได้ซื้อดินวัดคนละแมตรกับน้องน้อยเนาะ
แม่นแล้ว มันมันมันตกราคาหกหมื่นห้าพันไปแล้วแต่
โดย
โดย
ว่าอันยังมันเบิ่งค่าของมันเนื้อที่แต่ตาราง มันจะมาตกเป็นแมต
ถ้าพี่น้องเอฟ ซี อยากร่วมทำบุญก็สามารถติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ ที่เฮาขึ้นไว้ให้ได้เลยเนาะ
ยูซีโน่บอก
โดย เป็นวัดอยู่เซโนเนาะพี่น้องอยู่ทางพุ่นแหละ เข้าไปทางเมืองเซโนเนาะ
นี่นะ
เพิ่นก็สิจดรายชื่อแล้วก็ไปถวาย
ในหม้อ
ถวายมอบทางวัดเพิ่นเลย
ซื้อดินวัดดีแนวใดแหน่ย่า
เพราะมันก็ดี ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองมีอายุนะสุขภาละอีกหนึ่งก็ วัดเนาะเป็นปุญญสถานสถานที่ควรเคารพนับถือบ่มีความวุ่นวายเออ มีความสบายราบรื่นมีหยังก็ได้ บ่มีความยุ่งยากที่วัดเนาะมันมีแต่ความสบายใจบ่มีความวุ่นวายบ่มีอ่า
โดย
แล้วก็เป็นบ่อนเผยแพร่พระศาสนา ให้ยิ่งนานๆช่วยกันเนาะ
โดย
อาเจริญพร
เนาะพี่น้องถวายเงินซื้อดินจ้า
ได้ แกงเจียวกบ
สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นมาร่วมทำบุญและก็ผู้ที่ติดตามช่องสาวลาวเซโน Family เนาะขอให้ได้บุญกุศลหลายๆเด้อพี่น้องพรใดที่ประเสริฐพรใดที่เลิศล้ำก็ขอให้เกิดแก่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ แล้วก็ อันกระดานนี่กับพี่น้องนี่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาโดยเฉพาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นอ่ามาร่วมทำบุญเนาะเพิ่นสิเขียนจารึกไว้อยู่ที่ เพิ่นสิเขียนจารึกไว้อยู่ที่แผ่นนี้เลยเนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วเทื่อ อ่าตอนนี้เพิ่นก็ได้เขียนใส่กระดานแบบ กระดาน แบบนี้ก่อนเนาะนี่ทางหลังนี่เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family เด้อและขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุน สบายดี บ๊ายบาย